ปีนี้มันแล้ง
โอ้ จั่งแม่นจะกวาดคักเนาะ
โอ้ อันนั้นนี่แหละให้มันออกนี่ มีเก็บดอกไม้ในปั่นดอกเข้านี่ โอ้
ไปทำไม สวัสดีลุงดุ้ยบ่ แม่ลุงดุ้ยเว้าแนวใด
บ่เว้าหยัง สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย เอื้อยอ้ายชายหญิง <laughs> รอบบ่ายมื้อนี้รอบบ่าย หลังจากเฮาเฮ็ดเม่งเฮ็ดเวะแล้วก็มาเบิ่งอันเพิ่นตากข้าวพี่น้องเอ้ย ยายกับหลานตากข้าวหัก โอ้ ดอก คันแม่นอันนั้นก็ดอกขี้กะพี่น้อง หลายขนาด เพิ่นพากันมาเก็บดอกไม้ ดอกขี้กะ <laughs> เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง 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 ไปติดตามเบิ่งพี่น้อง วิถีชีวิตแบบบ้านๆ เฮา บ้านผู้ไท ไทบ้านโนนพี่น้องเอ้ย แรงใจเพิ่นก็หลายเด้ แดดก็จะแฮงเด้พี่น้องเอ้ย ไคเติบได้จังว่าแดดก็ดี ไคอยู่แล้วฝนมีตก โอ้โห เบิ่งดอกขี้กะ
หอมแก้ม หอมแก้ม
บุญลง บุญลงก็มาทำอ้อยนำเขาได้พี่น้องเอ้ย
<laughs>
ไปนอนเฮือนยายวันสอง
เบิ่ง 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 เบิ่งเพิ่นเอาอันดอกไม้ออกจากเขาพี่น้อง เพิ่นเลอะดอกไม้ออกจากเขา
ลงเลย
เบิ่งหลานน้อยกันพี่น้อง ขี้ดื้อ ขี้ดื้อ
บ่ดื้อ
ดื้อแหละ
ขี้ดื้อ
หลานน้อยก็ขี้ดื้อนะพุ่นเลยนี่พี่น้องเอ้ย
เจ้าก็ได้ละคู่หนึ่งอะ ลีลาวดีเพลงใหม่เห็นบ่ เอ้า มาลอง
เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ดอกหญ้า ข้าวกันบ่เป็นราคา ดอกหญ้าก็หลาย ข้าวบ่เป็นราคา ดอกหญ้าก็หลายพี่น้องเอ้ย ตากไว้กินดีกว่าเพิ่นเว้า
โซ่ไปพุ้นมาพี้ สอจอกะ
ไปแล้วมันสิ
ข้าวบอเป็นราคา ข้าวมีเป็นราคาดอกหญ้ากะหลายพี่น้องเอ้ย เบิ่งผู้ อึกกระทึกเบิ่งหญ้าทางเบิด พากันเก็บดอกหญ้ากันบาดนี้พี่น้อง
มันดีนะคะ ว่าสิเว้าก็บ่เว้าบ่ได้เดี๋ยวนี้ มาเออ มาเฮ็ดข้อเมี่ยงใส่อยู่
พี่น้อง
มันยืนมันคือบ่มีอันนี้บัวมันมา
<laughs> ดอกขี้กะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาดอกขี้กะนะ โอ้ เปื้อเลย
ใครก็หญ้าใบเข้าแล้วจะมันใหญ่อันนี้ แล้วใบสีมันก็บ่ลงในตะแกรงมันนี่ มันเข้าหุบหมอก
เออ
คำสีตะแกรงมันงึกๆ งักๆ งักๆ อันนี้มันก็
มันก็อยู่ในที่เขาก็หุบหมอกอันนี้นะ มันได้ 14,000 ค่าจ่ายค่าเกี่ยวเขาเรือ เลย 11,000 ห้า ครึ่งหนึ่งก็บ่ได้เนาะ
พี่น้องเบิ่งดอกหญ้า
บนกับข้าวนี่เป็นบนเดียว ไปเขาก็บ่ได้
ซุ่มพาชมบรรยากาศ <laughs> การเก็บดอกหญ้าพี่น้องเอ้ย
ไปบ้านหนองฮีเขาจะหมดที่ได้ เข้าปนเขาก็บ่ได้เดี๋ยวบ่เขาเข้า ไปที่ยัดไปบ่อนเดียว
ยายเพิ่นฮ้อน <laughs> ยายเพิ่นฮ้อนเอาดอกหญ้าแยก
มันจะไปขายเลยเนี่ย ไว้บางกอกพวกขายบางกอกเรื่องของเรื่องมันปนไปที่คนเมืองเพชรกับรถมันยุ่งมาต่ำมาใช่กันนะครับ มันก็แล้วไป มันก็ใกล้เนี่ยอยู่แล้วบ่ อันนี้เขาว่ายึดใส่กองเดียวกันเนาะ
แล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขออนุญาตบัดคำจบลงส่ำนี้แหละ พากันเก็บดอกหญ้า ชมบรรยากาศบ่ายๆ แดดฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย คักขนาดแดดก็สิตะเขา สองแดดก็โอเคเลยพี่น้องเอ้ย อ้าว ขอบคุณครับ